ฮัลโหล สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องสุภูสุคน สัวสเดยหนีฮาว Selamat datang มิงกะลาบา Kumusta selamat siang Xin chào สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูทรง เป็นเปิดข้างหลังทุยนะครับ หรือรองทรงสูงนะครับ ผมจะขึ้นด้วยฟันรองเบอร์1นะครับ ตัวนี้ ไถแล้วเผยหน้าแบตเตอรี่นะครับ ผมจะเน้นงานสะบัดข้อมือเอานะครับ งานสะบัดข้อมือจะเป็นงานที่ค่อนข้างจะ มือต้องนิ่งนะครับ โอกาสพลาดมีเยอะนะครับ แบตเตอรี่ต้องคมด้วยนะครับ ถ้าไม่คมก็ อาจจะดึงหัวลูกค้าเลย งานอาจจะไม่สวยนะครับ งานจะเหมือนคล้ายๆหนูแทะนะครับ แบตเตอรี่ต้องคมด้วยนะครับ เพราะถ้าแบตเตอรี่ไม่คมก็จะ ถอน ผมเส้นผมลูกค้ามาเลยนะครับ ด้านข้างผมก็จะขึ้นเป็นเบอร์1นะครับ ตามคลิปไปเลยนะครับ จะสังเกตดูนะครับ ผมจะเน้นการสะบัดข้อมือนะครับ ผมว่าเทคนิคนี้มันเร็วดีนะครับ โอเค เราเปิดทรงได้แล้วนะครับ ต่อไปผมจะมากันขอบก่อนนะครับ ตัวนี้ลูกค้า ถ้าใครอยากได้นะครับ เป็นแบตเตอรี่กันขอบนะครับ ก็ลองไปสั่งกันดูนะครับ ผมจะได้มาจาก พีต้าบาร์เบอร์นะครับ จะลอง search ดูก็ได้นะครับใน Facebook นะครับต้าบาร์เบอร์นะครับ ตัวกันขอบนะครับ แบตเตอรี่ ลองไปสั่งดูนะครับ ลูกค้าบอกว่า ขอเป็นจอนขาวนะครับ ผมไถจอนทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็มาเชื่อมด้วย 0.5 นะครับ ตามคลิปไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็น 0.5 สะบัดเชื่อมอยู่นะครับ สร้างเงานะครับ ให้มันดูสวยนะครับ ลูกค้าไม่ไว้จอนนะครับ ตัวด้านหน้าครับ ใช้แบตเตอรี่เลยนะครับ จิกเลยนะครับ สร้าง guideline นะครับ สร้างเกณฑ์ว่าจะให้ผมด้านหน้าตกอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ จิกเป็นหน้าม้าไปเลยนะครับ ผมค่อนข้างจะผมชี้อยู่นะครับ ผมลูกค้าเส้นใหญ่นะครับ หนาด้วยนะครับ หัวนี้ เนี่ยแล้วผมก็จะมาดึง ช่ออย่างนี้นะครับ จับเป็นกลีบส้มนะครับ เริ่มจากช่อหน้าก่อนนะครับ จะมี guideline นะครับ ที่เราสร้างไว้นะครับ แล้วก็ดึงไปข้างหลังนะครับ จะให้มันดูเป็นทรงแบบพุ่งๆมาข้างหน้านะครับ ก็จะตัดประมาณนี้นะครับ พุ่ง ผมชี้ผมเส้นใหญ่ ผมหนาแนะนำให้ตัดแบบนี้นะครับ มันจะได้ไม่เป็นคลื่นนะครับ ต่อไปผมซอยง่ายๆเลยครับ ลดเนื้อผมนะครับให้บาง ใช้ไดร์ฟันปลาซอยเลยนะครับ ผมนี้ซอยได้เยอะอยู่ครับ ผมค่อนข้างจะหนานิดนึงโอเคเสร็จแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ